ตรงมุมเรามาอย่างนี้แล้วนะคะเราจะทำแบบนี้นะฝั่งนี้เราจะทำมุมแบบนี้นะคะ เราขึ้นมาแบบนี้ โซ่12นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะ ถอดหัวเข็มค่ะ เรามาลงตรงนี้ นี่นะคะ โซ่1เราขึ้นมาตรงนี้3นะ1 2 3โซ่2 1 2เราจะมาเชื่อม ข้างหลังนี้นะคะเพื่อนๆจ๋า เราจะมาเชื่อม มันจะถือยากนิดนึงเนาะเพื่อนๆอาจจะนะคะจะมาเชื่อมจุดนี้แล้วนะคะเชื่อมจุดนี้นะ แทงเอาเข็มแทงลงไปนะคะ แทงฝั่งนี้นะ แล้วก็มาเกี่ยวนี้ ดึง โซ่1โซ่2ลงตรงนี้1 2ตรงนี้นะคะ3เห็นไหมคะ1 2 3 4ลงตรงนี้1 X มาอีก2ครั้งนะคะ โซ่4 1 2 3 4ให้ดูไปเป็นช็อตๆเนาะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็จะเชื่อมนะคะเชื่อมกลาง นี่นะคะแล้วก็เพื่อนๆก็ถักมานะคะถักมา ให้จบนะคะ ก็ได้นี่ลงตรงนี้ โซ่4 1 2 3 4ลงอีก ฝั่งนี้1 2 3โซ่4 1 2 3 4ลงตรงนี้นะคะ1 2 3 4ลงตรงนี้1 2 3 4 จากนั้นนะคะก็เชื่อมต่อ แล้วก็ตัดไหมให้เรียบร้อย เก็บไหมให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือการต่อนะคะเพื่อนๆจ๋า